สวัสดีค่ะเด็กๆป.2 ที่น่ารักของครูจรัญญาทุกคนวันนี้เราเรียนเรื่องหน้าที่ของพลเมืองและตัวอย่างในการอยู่ร่วมกันในสังคมและการอยู่ร่วมกันในโดยเราจะทำอย่างไรวันนี้ครูมีคลิปตัวอย่างกันเลยค่ะเรื่องการเชื่อมโยงร่วมกันของชุมชนในการสร้างสังคมที่เข้มแข็งในหมู่บ้านของเรามีกฎและข้อบังคับที่ช่วยให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสมหวังครอบครัวเราเป็นตัวอย่างที่ดีเมื่อเราปฏิบัติตามกฎการอยู่ร่วมกันที่เราได้ตั้งขึ้นมาเอง เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของพลเมืองผ่านการรับผิดชอบต่อครอบครัวและชุมชนของเรากฎการอยู่ร่วมกันที่สำคัญที่สุดในครอบครัวของเราคือความเคารพและการสนับสนุนซึ่งกันและกันทุกคนมีหน้าที่ที่ชัดเจนในครอบครัวของเราพ่อและแม่เป็นหนึ่งในผู้ที่มีหน้าที่ในการปกป้องและสอนลูกของเราในขณะที่เด็กๆก็มีหน้าที่ที่จะเรียนรู้และปฏิบัติตามคำแนะนำของพ่อและแม่ในโรงเรียนของเราเราได้เรียนรู้เรื่องหน้าที่ของพลเมืองอย่างชัดเจน เราเรียนรู้ว่าการเรียนรู้ไม่เพียงแค่เรียนหนังสือแต่ยังเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบต่อชุมชนของเรานักเรียนแต่ละคนต้องมีส่วนร่วมในโครงการชุมชนเราเรียนรู้ว่าการทำความดีต่อผู้อื่นมีค่ามากด้วยการทำความดีเราสามารถสร้างสังคมที่ร่วมมือกันได้อย่างมีประสิทธิภาพหลักคุณธรรมก็เป็นสิ่งสำคัญในชุมชนของเราเราเรียนรู้ว่าความซื่อสัตย์และความเท่าเทียมกันเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสังคมที่เข้มแข็งและเชื่อมโยงกันได้อย่างดี เราเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่นในชุมชนและการเคารพความแตกต่างของทุกคนในชุมชนของเราครอบครัวและโรงเรียนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสังคมที่เข้มแข็งและร่วมกันเราเรียนรู้กฎการอยู่ร่วมกันรับผิดชอบต่อชุมชนทำความดีและยึดหลักคุณธรรมการทำเช่นนี้ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีความสามารถในการพัฒนาและเข้าร่วมในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนอย่างมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองได้อย่างเหมาะสมในวันพรุ่งนี้และอีกหลายปีข้างหน้า